อนันตะเสสะ
ตอนของเจ้า
ครับเมื่อนี้เป็นมื้อสันวันดีครับบายศรีสู่ขวัญแปดกรกฎาคมพศสองพัน
ลูกผู้ชายนี่จังแม่ละเขาสู่แดนกาสาวพัดแล้วบัดนี
ห้าร้อยหกสิบ้แปดนะครับอาสามนาค
กุศลล้นล้นทว
ครับนาคจอีย นาคมงคลชัยนาคพนุเดชนะครับ
สมศักดิ์ศรีเจ้าแล้วเสียงเซลเซลมาห้องโอ
สามเดือนครับบวชใส่เขาพรรษา
โอ เอาควันแห่งเจ้า มาเข้าดอกสู่คิงเจ้าอย่ามิดอิงติงงานขวัญมาให้รีบเตือนให้เจ้าตื่นอยู่ขอบ่อย่ารอ
สาธุสาธุไปน้ำกัน ครับหมอสู่ขวัญก็คืออาจารย์ต้อมนะครับ
สา ยนั่นอยู่นาน
อาจารย์ต้อม
อย่าสำลันมัวเล่นละกลางทางเขาอยู่ เจ้าจะได้อดอูยนอนกู ให้ตื่นมา ว่ามาเยอะวันเอ้ย
เอ้ย
หวานจะไปอยู่พุ่นหนทางดอกทางใด หวานจะไปอยู่ไทยเที่ยวพื้นทางพุ่นละหวานจะไปอยู่พุ่นทางลาวหรือพม่ามาเลเซียไปไต้เขมรนั้นให้เจ้ามา ว่ามาเยอะหวานเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย เออจังว่าขวัญเจ้าไปอยู่ห้องหอพักนอทางใด หรือจะไปมหาวิทยาลัยบ่มานอทางที่ หรือจะไปอยู่ นี่ในที่ดอกทำงานหรือจะไปโรงพยาบาลแต่เข้านั่นปีนั้น ให้พลันมาแม่มาถึงเวลา เจ้า ตาเอา อย่าไปยามือนี้อย่าไปยามือนั้นวันนี้ ให้เต่ามา ว่ามาเยอะวันเอ้ย
เอ้ย
หรือจะไปอยู่ทางคุณทำบุญทางวาสารพัดท่องเที่ยวเที่ยวเล่นแม่นบ่มาหวานจะไปเที่ยวเล่นทางใดก็ให้ตาวไปเล่นสาวอยู่ฟังคุณบุญอยู่ให้ส่งมาเที่ยวพลาไก่ไก่ในเมืองไทยหรือเมืองนอกบอกว่าสามือนี้วันนี้ ให้ตาวมา ว่ามาเยอะหวานเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ให้เจ้ามาเตรียมตัวบวชมาผนวดเป็นสงฆ์มาดำรงพระพุทธศาสนา ปฏิทานให้ตั้งต่อ บวชหนึ่งพรรษา มือนั่นละก็ขอให้ได้ดอกทรงผล เกิดกุศลมากล้นคนไทยดอกคำฟังพระนิพพานเป็นที่ตั้งสมเจ้า ปรารถนา ให้ได้ขอใส่ผ้าบานดา เอ้ยพ่อและแม่ ขอ อนุโมทนาทนาน้ำแท้แท้ โอ้ยสาแล เอา ผู้สุคน สาธุเด้อ เออจังว่าขวัญเจ้าสามสิบสองเฮาเก้าสิบสองขวัญละขวัญเอ้ยจุงมากินเขียวมากแดงแดงทั้งมากแสงและมันอ่อยตั้งไฟอ้อยควันวังเต็มทันน้ำมันจะหอมลูบไหลมีทั้งหวานดอกไม้สุกเก่าว่าเกษาดวงมะลาหอมปวดเอาดอกขัดเข้าบานจุมจีตกจังแต่งดีจังได้ชื่นเอาขวัญเจ้า หมอพาม เอิ้นจอยจอยโอ้ยขวัญหอยให้เต่ามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
เออสิทธิราชราชาเพิ่นจังว่าเออกันว่าราชตานีบุญเฮา มันหน่อยเหตุอานิจังบ่เที่ยงมันมันแปรผันตุกเสาคำอานิจังบ่เที่ยงแท้มันแปรปิ่นอยู่บ่เศร้าคนเกิดมาแล้วกะเท่าเนื้อเหี่ยวหนังยานการเวลาแปรผันละสุขวันเว้นเมื่อให้ถือดีไปหนา ให้เจริญไปหนาบารมีหาสิแก่ ให้ไปฮอดไปถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเข้าศาสนาพระธรรมพระสงฆ์พร้อมยิ่งน้อมเด้อคมกาบยาสิสาบแสงโตโซมือหาว่าเท่าไปบ่ถึงยาสิหลงละลึงไปด้วยทั้งมันสวยกวยมัน แก่ ความตายแม่ไปสิโหวันพุ่นหากแม่นเฮาจำเอาเด้อนุ่มเฒ่าไทยเฮานับมือแก่ยาไปแลเบิ่งแต่มอนไปหาสอนตั้งแต่ป่าไปขุดสาละนอนเฝ้าอยู่น้ำนาถึงเลี้ยงไก่หางอไงก็เกียดน้อยไปหาก้อยไข่มดแดงบ่จักมืดจักแจ้งวันพระวันศีลปฏิทินบ่เคยมองหีดคองบ่เคยเว้า บ่สมเป็นคนเฒ่าบ่สมเฮาเป็นผู้ใหญ่ลูกหลานเพิ่งกะบ่ได้ไผสิเว้าว่าดีท่านเอ้ย เออวัดก็มียาคู่พร้อมบ่เคยยอมก้มกราบมีตาสาบแสงโตสู้มือหาว่าเท่าไปบ่ถึงหลงละลึงไปด้วยทั้งมันสวยกล้วยมันแก่ ให้ศรัทธาเด้อพ่อแม่ ให้ทำบุญเด้อสร้างน้ำเจริญยังเออ เวลาสุคนดีละน้อยโอ้ยน้อย นั่นละเด้อ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุอเนกเตโชชัยตุภวังชัยมังคลังสุขังพลังสาธุสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสด็จจังไรปัดหายให้กลายเป็นดีสาธุพุทธะมุทอมพุทธะเดือนละเดือนโมไหลนักกระจายมุกกระจายพุทธค่ายออกพุทธลุดมูลุดพุทธลุดมูไหลโอมสหายวะสาธุนะโมพุทธายะ
ครับลายเส้นปูตานะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอันนี้เป็นลายเส้นปูนะครับอ่าเอฟ
ก็สายสีมาแล้ว
ซี ท่านใดจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงมันแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
สาธุภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต
ครับ ครับลายเส้นปูตานะครับเด้อ ครับเส้นให้คุณวัฒนากิตชัย ครับผม สาธุสาธุ ครับลายเส้นปูตาครับผม ครับอันนี้เป็นลายเส้นปูกับอีกด้านหนึ่งนะครับ ลายเส้นปูตา หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หกครับ เอฟ ซี อ่าสุดๆประมาณ หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หก
ปิดไฟน้ำมนต์เลย สาธุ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 พระพุทธล่างหน้าพระธรรมล่างทุกพระสงฆ์กระเพิงสุขสวัสดีมีชัยอิติปิโสภควาในโลกลาบ่มีไผสู่ใดมหากามิโกนาโถหิตายาสัพพปานินังปุริตวาบารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหโตเมชัยมังคารังสาธุน้ำมนต์นี่น้ำมนต์ดีวิเศษน้ำมนต์เทพของสวรรค์น้ำมนต์นี่ไหลออกจากคอพระอินทร์พระพรหมญาติเราออกจากพระพญานาคราชผู้เป็นใหญ่สิทธิพระพรชัยชัยมหามงคลสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรปัดหายให้กลายเป็นดีให้มีโชคมีชัยเงินไหลน่องทองไหลมากคนมากับเงินเงินมากับคนณชาดิติเงินไหลนองสิทธิมหาราชาสิทธิมหาราเชอสิทธิมหาติทิโชธรณีสารจงร่างให้กลายเป็นดีณการบัดนี้เถิดสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิสาธุอนุโมทนาเด้อกับพ่อนาคทั้งสามรูปเด้อพรุ่งนี้ บวชบรรพชาอุปสมบทสามเณรแล้วก็บวชบวชสามเณรก่อนเป็นเณรก่อนแล้วจังสิเป็นพระเลยจะเอาศีลสิบก่อนแล้วจังยศยัตติเป็นพระขออนุโมทนาบุญเด้อให้ได้เกาะไส้ผ้าเหลืองน้ำแน่เด้อสาธุ พิธีกรรมพิธีการนะครับในการอัญเชิญองค์เทพเทวดานะครับสู่ขวัญบายสีตุ่มขวัญเฮานะครับเป็นหีบสิบสองข้องสิบสี่ประเพณีพ่อแม่ครูบาอาจารย์สืบทอดมาข้าพเจ้าบัณฑิตพราหมณ์อาจารย์ต้อมดงนาคนคร พราหมณ์ประจำสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีประจำวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีขาดบกพร่องประการใดได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ตัวข้าพเจ้าณกาลบัดนี้เถิด
สาธุสาธุ
เสร็จแล้วบัดนี้
ครับอ่าเป็นพิธีนะครับอ่าสู่ขวัญนาคเนาะครับผม
แขนเด้อบัดนี้
พิธีสู่ขวัญนาค ครับอ่าสามนาคครับมื้อนี้มีนาคอ่าจ้อยร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็นาคมงคลชัยแล้วก็นาค อ่าพงเดชนะครับที่อ่าบวชใส่เขาพรรษานะครับผม เฮาก็สาธุสาธุไปนำกัน ครับสำหรับลายเส้นปู่ตานะครับแอดจิมกะให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วนะครับที่คุณ อ่าวัฒนาคิตชัยนะครับอ่าที่เพิ่นนำต้นผ้าป่านะครับมาถวายปู่ครับผมเมื่อวันเมื่อวานเนี่ยบ่แตงโมแม่นบ่ ครับเมื่อวานเนี่ยเมื่อก่อน อ่าเมื่อก่อนนี่นะครับเมื่อวันที่แปด เจ็ดวันที่หกนะครับที่เพิ่นนำต้นผ้าป่ามานะครับถวายปู่ปู่ก็ ถ้าท่วงว่าเพิ่นสิมีโชคใหญ่อ่าเทิงทีมงานเพิ่น ครับผมเพิ่นก็เลยบอกว่าอยู่ยอดคือเก้าเจ็ด อ่าครับอยู่ อ่าข้างลุ่มก็คือ ครับเก้าเก้าว่าซั่นว่าเฮาก็พิจารณาเอา ครับผม อ่าพิธีผูกแขนนาคครับผม สาธุสาธุไปนำกัน
พิธีครับผูกแขนนาคนะครับ
พิธีผูกแขนสู่ขวัญนาคครับโดยอาจารย์อาจารย์ต้อมนะครับดงนครครับผมเป็น อ่าหมอพราหมณ์ ครับสาธุสาธุไปนำกันนะครับเด้ออ่าแม่ครูสิผูกแขนอ่าเป็น ถือว่าเป็นเฒ่าเป็นแก่หรือว่าเป็น อ่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ว่าได้ครับผม สาธุสาธุไปนำกัน
ใช้วิธีการนะครับลงพี่น้องก็เลย
ครับแขนชูขวัญนาคนะครับ
ผู้ชีพขาว
ครับสาธุสาธุไปน้ำกันครับผม นี่นะพี่ ครับสาธุสาธุไปน้ำกันนะครับ
หาน้ำให้หมอข้ามไปเลยนะ พ่อเหียนหมอข้ามพ่อเหียน หาน้ำไม่ได้ปวด
อันเมื่อคืน บวงสรวงโพสกะย่อยใจ กลับมา
โชคดีโชคดีมือเนี่ย บ่ได้นัดบ่ได้นัดกัน แต่เวลานี้
ชิเลขน้ำมนต์เจ็ดสามมาสั่น
ครับสาธุสาธุไปนำกันนะครับ เอ ซี อ่าครับผม พิธีผูกแขนนาคนะครับ นาคจอยนาคพงเดชนาคมงคลชัยครับผม อ่า เอฟ ซี นะครับก็ให้โชคได้มานำกัน
หลังตามมืออยากเก็บตัวใดก็แล้วแต่
ครับเลขขันน้ำมนต์นะครับอาจารย์ตอบมาสามเจ็ดสามว่าซั่นว่าอ่าเป็นแนวทาง ครับอ่าสามเจ็ดเจ็ดสามค่ากับเขาเมื่อนี้นะครับผมวันที่แปดนะครับกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นี่เป็นมือสันวันดี เป็นมือ พ่อนาคทั้งสามพ่อนาคมงคลชัยพ่อนาคจอย แล้วก็พ่อนาคพงเดช ถือว่าเป็นตัวแทนของ อ่าครอบครัวเฮาครอบครัวใหญ่ ลูกหลานของปู่ตาผู้ชีพขาว ตามพ่อนาคนี่แหละสิไปเบิกทรัพย์มาให้เฮาต่อไปก็ได้ ไปปฏิบัติให้มันได้บรรลุเป้าบรรลุล่วง อยู่ในลมกสาวพัส สิ่งใดดีก็เว้าจาเอากับเจ้าที่เจ้าทางทางบุรวัดป่าบัดเมิดเฮา เบิกทรัพย์มาให้พ่อครูแม่ครูเบิกทรัพย์มาให้บริวารสุผู้สุคน ได้มีอยู่มีกิน ต่อไปนี้ ปฏิบัติได้สามเดือนแล้วก็ออกมาให้รับโศกใหญ่เด้อ ทุกคนได้รับโศกใหญ่สุผู้สุคนหม่อมทั้ง เอฟ ซี ทั้งบ้านนำสาธุย่อมือนำกัน โมทนานำกันให้รวยสู่คนบ้านนี้
สาธุสาธุ
ผู้ใดบ่ทันได้ผูกก็ต่อคิวมาผูก บ่มีปัจจัยก็บ่เป็นหยังผูก เอ่อขันน้ำมนต์ พ่อพราหมณ์เพิ่น เอ่อหันได้เจ็ดสามกับเจ็ดหนึ่งว่าซั่น
ต่อสามเจ็ดหนึ่งก็ได้
ครับ
พระสามลูกสามองค์นาคสาม
มีโศก อยู่ในนี้ก็ให้ฮักกันแพงกันบัดสิได้รวยไปนำกัน โศกใหญ่ไปนำกัน เออ ตามหลวงพ่อต่อไปนี่ล่ะเพิ่นสิไปเบิกทรัพย์มาให้เฮาบัด วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากพระอาจารย์ต้อม ดงนาคนครนะครับมาเป็นมาทำพิธี พิธีกรรมโบราณ สู่ขวัญนาค เป็นสิริมงคลแก่ บริวารของปู่ตาปู่ที่บัวขาว บ่จากว่าอาจารย์ต้อมเก่งปานนี้เนาะ เกิดเป็นบ่คือพ่อไหม
ครับพิธีนะครับผูกแขนนาคนะครับอ่าก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสู่ขวัญนาคผูกขวัญนาคนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งแล้วก็
เล่าแค่นั้นเป็นหยิบ
เศร้าแค่นี้
เอ เอไม่หนึ่ง